新型冠状病毒持续延烧，全球死亡人数突破新高，在台湾也出现了第一个死亡案例。为减缓国内疫情发展，疾管署强制规定，进出公共空间需佩戴口罩，并保持社交距离，造成口罩大量缺货，有钱也买不到的现象。
ตุลาคมปี สองพันสิบแปด อะโทมี่เป็นบริษัท network marketing รายแรกที่ผลิตหน้ากากอนามัย กันยายนปี สองพันสิบเก้า อะโทมี่ยังคงเป็นบริษัทเครือข่ายเดียวที่จำหน่ายหน้ากากอนามัย ช่วงที่ไต้หวันเกิดวิกฤต อะโทมี่ไต้หวันได้ผลิตหน้ากากอนามัยเยื่อ พี ที เอฟ อี รุ่นที่หนึ่งเกือบ สิบ ล้านชิ้น อะโทมี่ลดราคาหน้ากากอนามัยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้ และบริจาคหน้ากากอนามัยให้กับผู้ที่ขาดแคลน จากเหตุการณ์ความเจ็บปวดในครั้งนี้ทำให้เราตัดสินใจลงทุนสร้างโรงงานผลิตวิจัยและพัฒนา จนกลายมาเป็นหน้ากากอนามัยรุ่นที่สองที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากว่า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ อะโทมี่ไต้หวันได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับสมาชิก เป็นบริษัทขายตรงรายแรกที่ก่อตั้งโรงงานผลิตและจำหน่ายให้กับสมาชิกผู้บริโภคโดยตรง ภายใต้บริษัท ไอ อี เคอจี ผลิตหน้ากากอนามัยเยื่อ พี ที เอฟ อี กระจายให้กับสมาชิกอะโทมี่ทั่วโลก หน้ากากอนามัย พี ที เอฟ อี ผลิตภายใต้กลยุทธ์สินค้า Absolute Quality Absolute Price ในอนาคต หน้ากากอนามัยจะมีขนาดให้เลือกหลากหลาย พร้อมการออกแบบที่ทันสมัย คุณภาพและประสิทธิภาพสูงขึ้น ในราคาที่คุ้มค่าที่สุด อะโทมี่จะไม่หยุดวิจัยและพัฒนาสินค้า จี เอส จี เอส และจะกระจายสู่ตลาดโลกให้มากขึ้น ถึงแม้เราจะเดินบนเส้นทางที่ลำบาก แต่เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธา จะช่วยเหลือและสานฝันของทุกคนให้เป็นจริง อะโทมี่บริการอย่างนอบน้อม เพราะเราคืออะโทมี่ที่ภาคภูมิใจ เราทุกคนคือผู้นำอะโทมี่